ข่าวดวง1นาทีประจำวันพฤหัสที่ 11 กันยายน 2568 ลัคนาราศีเมษการงานจะมีความสำเร็จดีมากลัคนาราศีพฤษภอารมณ์เซ็งๆเบื่อๆคิดถึงคนรักลัคนาราศี มิถุนเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานวันนี้อุปสรรคเยอะลัคนาราศีกรกฎลูกน้องบริวารจะให้การสนับสนุนดีลัคนาราศีสิงห์จะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงในงานที่ทำลัคนาราศี กันจะมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการงานมีคนอุปถัมภ์ลัคนาราศีตุลจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินทั้งวันลัคนาราศีพิจิกการงานจะมีความสำเร็จราบรื่นดีมากลัคนาราศีธนู happy สมหวังในเรื่องของความรักลัคนาราศีมังกร จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการเจรจาได้ผลทุกอย่างลัคนาราศีกุมจะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก happy สดใสมากวันนี้ลัคนาราศีมีนติดต่อการงานจะสำเร็จดีลูกน้องบริวารให้การสนับสนุนผู้ใหญ่สนับสนุนดีมากวันนี้จบ